ไปร้านเสื้อผ้าไหมอยากเปลี่ยนเสื้อผ้า
เออว่ะไป อุ้ย
อ้อ
ดูมันดิรถน้ำเงินแก๊งเวทแน่มันเข้าไปทางนี้เหรอมึง
ไปดูดิ จอดตรงนู้น
เราเรียกเพื่อนก่อนปะ
โอเค
สาวๆมาหน่อยเดี๋ยวพี่ส่งโลให้ นี่เมื่อกี้ไอ้รถสีน้ำเงิน GTB อ่ะมันชนเว้ยแล้วมันก็แบบไม่ขอโทษพี่เลยอ่ะพี่ไม่ยอมอ่ะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดถ้าเกิดว่าเขาไม่ยอมขอโทษก็คือเอาเรื่องสุดเลยนะโอเคปะ
โอเค
โอเคพี่
ปะ
ยอม
เนี่ยไม่อุ้ย
เออ
ว่าไงครับ
ทุกคนพวกเราไปดีกว่าวะ
ค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
สวยแล้ว
เหรอครับเมื่อกี้ได้พูดอะไรป่ะครับ
เออ พวกเรา ยอมเถอะ ไม่มีอะไรค่ะ ขอโทษนะคะ